สวัสดีครับ ทีวี Channel Arsenal แฟนคลับครับผม วันนี้เป็นวันพุธที่ ยี่สิบสอง ครับ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับแหมเมื่อคืนนี้คงจะแช่มชื่นกันนะสำหรับผลการแข่งขันนะครับ แล้วก็ผมว่าเดียโก้ซิโมเน่คงยังงงไม่หายนะป่านนี้ผมคงยังงงไม่หายอะว่าไอ้สิบสามนาทีในช่วงตั้งแต่นาทีที่ห้าสิบเจ็ดถึงเจ็ดสิบเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นนะลูกทีมเล่นดีมาตลอดตั้งแต่นาทีที่หนึ่งจนถึงนาทีที่ห้าสิบหกนะแต่นาทีที่ห้าสิบเจ็ดถึงนาทีที่เจ็ดสิบโดนรัวรัวแบบไม่ให้ตั้งตัวนะ Arsenal ยิงนะครับสิบสามนาทีสี่ลูกเฉลี่ยแล้วสามนาทีกับอีกสิบห้านาทีสิบห้าวินาทีสามนาทีสิบห้าวินาทีจัดไปหนึ่งลูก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 สี่ลูก <laughs> แม่ก็สะใจกันไปนะสำหรับผลการแข่งขันเมื่อคืนนะครับเดี๋ยวไล่เรียงกันนะวันนี้ฝากไว้เหมือนเช่นเดิมนะครับมิสเตอร์เลนะครับนี่อันนี้บิ๊กแพ็ครส sour cream นะครับนี่เป็นอันนี้เป็นแผ่นเรียบนะ sour cream แล้วก็หัวหอมถ้าใครเคยทานสเต็กจะเคยเห็น sour cream ที่เขาจิ้มทานกับสเต็กมั่งจิ้มทานกับเฟรนช์ฟรายมั่งนี่แหละฮะเป็นรสนี้เลยนำมาอยู่แล้วในซองเดียวกันเลยนะครับแค่เปิดก็อร่อยสำหรับเลบิ๊กแพ็คนะครับรสอ่า sour cream และหัวหอมนะฝากไว้ด้วยละกันครับมีหลายขนาดให้ท่านเลือกนะก็หยิบจับกันได้กดในตะกร้าแล้วก็เลือกซื้อหาเป็นกำลังใจให้กับที้ฮวยไปในตัวด้วยเลยนะครับอ่ะก็มาพูดถึงผลการแข่งขันเมื่อคืนแล้วก็รายละเอียดหน่อยรายละเอียดปลีกย่อยเมื่อวานนี้นะครับเรา rotation ผู้เล่นเมื่อคืนต้องใช้ว่าเมื่อคืน rotation ผู้เล่นสองตำแหน่งนะครับส่งไอ้เจ้าไมล์ลุยส์สเคลลี่ลงเล่นแทนริคาโดคาลาฟิโอลี่นะครับแล้วก็ส่งตัวของกราเบนมาติลี่ลงเล่นทางกราบซ้ายเป็นมิดฟิลด์ตัวรุกกราบซ้ายครับนอกนั้นเหมือนเดิมเป๊ะเลยนะปิดผู้รักษาประตูเดวิดไลยาครับมนุษย์ไม้ยูเลียนทิมเบอร์รวมถึงวิลเลียมเซริบาแล้วก็กราเบลมากันเยสครับคู่กลางสามคนของเราเป็นซูเบเมดี้กับพิคาเดคแคนไลท์นะครับโดยมีเอเซ่เล่นเป็นตัวรุกอยู่ข้างบนเลยนะครับตัวรุกทางซ้ายเป็นกราเบลมาตี้ทางขวาเป็นบูโยซาก้าและหน้าเป้าเป็นวิกเตอร์เยลเคเลสนะครับในขณะที่ลูกทีมของเดโก้ซิเมนี่นะอย่างจากวันก่อนนี่ก็มีอาการกลิ้วเล็กน้อยเพราะว่าไม่ได้อาบน้ำอุ่นนะ <laughs> ซ้อมเต็มไม่ได้อาบน้ำอุ่นแต่ข่าวมาก็บอกว่ามึงเลิกซ้อมเร็วกว่ากว่าเวลาที่ตั้งไว้เลิกซ้อมก่อนเวลาที่ตั้งไว้ก็เลยทำให้น้ำอาจจะไม่อุ่นไม่ทันอันนี้คือข่าวเขาจากสนามนะไม่รู้ยังไงแต่ว่าทาง Arsenal ก็ทำเรื่องขอโทษแล้วไม่รู้เป็นสาเหตุที่ทำให้ไม่ได้อาบน้ำอุ่นหรือเปล่าเลยทำให้ช็อกไปสิบสามนาที <laughs> นะครับมาในระบบ สี่ สี่ สอง นะผู้รักษาประตูครับจาโบลักนะครับโอ้นี่ก็เหนียวนะดังนั้นก็เป็นชุดเดิมเลยเป็นชุดที่ขยี้เรอัลมาดริดคาบ้านของแอตมาดริดเลยนะ ห้าสอง นะทีมนี้แหละนะครับทั้งฮังโก้เจมิเนสนะครับนอร์มันนะครับแล้วก็โรนเต้เป็นแผง back four เขานะกองกลางก็มีโกเก้บาเรียสนะครับแล้วก็ตัวของซิโมเน่ลูกชายของลูกชายของกุนซือเองนะแล้วก็มีกอนซาเลสครับหน้าเป้าก็เป็นจูโน่อัลวาเรส จูโน่อัลวาเรสกับตัวของเซโต้นะเปิดเกมมาก็ก็ต้องบอกว่า เราพยายาม control บอล นะครับบุกใส่ตั้งแต่แรกเลยนะครองเกมให้เหนือ พยายามที่จะเอาบอลมาสู่ตัวของเราเองให้ได้นะครับคึกคัก press ใส่แอตมาดริดตั้งแต่ต้นเกมเลยนะครับแม่แค่ไม่กี่ทีเอลเซ่มีโอกาส ลูกนั้นได้ลูกมาปุ๊บยิงฉลับนะไปฉลับกองหลังเขาอะ แล้วก็ ลูกมันย้อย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 แล้วทำข้ามหัวยานโอบลักไปแล้วเพียงแต่ว่ามันไปหล่นชนคานพอชนคานเด้งกลับมาพี่ข้าวได้มีโอกาสได้ก็ซ้ำเหน่งๆเลยนะแต่บอลมันมันเหินข้ามคานไปนิดเดียวนะครับอ่าหลังจากนั้นไมลุยสเกลลี่ครับก็อ่า เกือบที่จะโดนเหลืองตั้งแต่ต้นเกมเพราะมันเป็นเหนียวเขาไปฟาวเขาช่วงช่วงแรกๆเนี่ยเจ้าไมล์เรายังมีอาการแบบนิดๆนะ มีอาการแบบอ่าจะไปก็ไปไม่สุดจะรับก็รับไปแต่ยังมีอาการเกร็งๆอยู่มีอาการแบบ ยังปรับตัวอยู่ผมว่าเป็นเป็นเรื่องเป็นเรื่องสำคัญ ที่น้องเราควรจะต้องแบบ อ่าปรับให้มันเร็วกว่านี้นะช่วงแรกมีโอกาสโอ้แล้วโชคนั้นจังหวะดีนะที่ไปฟาวลูกนั้นน่ะไม่โดนใบเหลืองนะครับผ่านไปสิบนาทีประมาณสิบนาทีแอตมาดริดเริ่มตั้งตัวได้แล้ว ทีนี้แหละเขาก็เริ่มโต้มาสวนๆนะครับโดยเฉพาะในบอลมาอยู่ที่เท้าของจูเลนอัลวาเรสเนี่ยค่อนข้างอันตรายนะเออพี่แอนเดเบต้าวันนี้เข้ามา ดูในสนามด้วยนะแต่ว่าผู้บรรยายงงกงกงงงใครเงียบไปเลยทั้งคู่เลย <laughs> ผู้บรรยายเรา <laughs> ทั้งคู่เลยกล้องจับเป็นพี่แอนเดเบต้าร่วมประมาณสิบวินาทีนะแต่ว่าไม่มีเสียงอะไรจากผู้บรรยายเลยสงสัยไม่รู้จักก็บอกว่า <laughs> เป็นไปได้ยังไงไม่รู้จักพี่แอนเดเบต้าของเรานะผู้บรรยายผู้บรรยายเงียบไปเลยนะพี่แอนเดเบต้าก็มาให้กำลังใจด้วยนะครับวันนี้เอเซ่รับบทบาทเป็นตัวทำเกมลุกแบบชัดเจนโดยมีพี่ข้าวเดแคนไลท์นะครับเพียงแต่ว่าทางซ้ายของเราในช่วงครึ่งแรกเนี่ย ดูไม่ค่อยที่จะประติดประต่ออะไรไม่เหมือนทางขวาทิมเบอร์กับ บุกโยซาก้านะครับโอ้โหทำเกมกันอย่างมันเลยทีเดียวนะนาทีที่สี่ครับอ่ายูเลนเบอร์จ่ายให้บุกโยซาก้าหลุดเข้าไปยิงแต่ติดบล็อกนะแล้วก็มาริโอสเกลลี่ ซ้ำมีโอกาสซ้ำลูกนั้นแต่มันออกไปนิดเดียวนะครับพี่ตาเนี่ยทำท่าแบบเสียดายเลยนะจังหวะนั้นนะแบบแบบผมทำท่าเสียดายเลยนะครับนาทีที่ยี่สิบห้าเราเกือบเสียประตูครับ ดาวิดไรย่าออกไปทะเลอร์ทะล่าลูกนั้นน่ะลูกมันไปอยู่มุมนะ มุมมุมมุมเกือบเสาธงนะดาวิดไรย่าออกไปไปบังบอลเขาไปบังบอลเสร็จเขาว่าบอลมันออก พอบอลมันออกเนี่ยตัวเอง สองจิตสองใจจะไปคว้าบอลก่อนหรือเปล่าก็กลัวจะติดเหลืองหรือว่าจะวิ่งกลับมาซิกเสาประตูก่อน สุดท้ายตัดสินใจวิ่งกลับมาที่โกฮะแล้วแม่ง แอตมาดริดแม่งเล่นเร็วเล่นเร็วเสร็จปุ๊บทุ่มแบบปุ๊บผมจำไม่ได้แล้วไข่ยิงบอลแม่งลุ้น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 ผู้บรรยายยังบอกเลย เรียบร้อย ผู้บรรยายยังบอกเลยขึ้นนำแน่นอน บอลไหลออกทางเสาโอ้ยโคตรโชคดีฮะ ลูกนั้นระวิระยะแสดงแต่ว่าเขาก็ต้องออกไปนะเราก็เห็นนะช่วงท้ายๆก็มีการออกไปตัดแบบนั้นบ่อยแต่ว่ามันลังเลไงและบอลมันไม่ได้แบบ ออกมันไม่ได้แบบขึ้นอัศจรรย์มันกระแทกกับ ข้างๆแล้วก็บอลเด้งกลับมาอันลิมก็ฉวยโอกาสนะดีอ่ะดีอ่ะที่ที่ มันบอลมันไม่ตรงไม่ตรงเสานะครับก็ถือว่าโชคดีนะตัวของ อ่า วิกตอร์โยเคเรสครับช่วงครึ่งแรกก็พยายามที่จะเบียดบังนะเบียดบังกองหลังคู่ต่อสู้นะครับก็มีโอกาสได้ดีนะอ่า ลูกชิปของซูบิเมนดี้ก็สวยนะลูกนั้นนะชิปเข้าไปให้เยอเคเรสนะแต่ยิงติดโอบลักนะครับแหมก็พยายามที่จะเล่นเร็วพวกเราพยายามที่จะได้บอลและจะเล่นเร็วนะครับเยอเคเรสก็เรียกใบเหลืองได้นะครับแล้วก็นายถึงซูบิเมนดี้เนี่ย เปิดให้ซาก้านะแล้วก็ ลูกนั้นอะถ้า ถ้าเผื่อมาร์ตี้เช็คลายตัวเองนิดนึงนะน่าจะได้เพียงแต่ว่า จังหวะที่มา ซาก้าขึ้นไปเนี่ยมาร์ตี้หลุดขึ้นไปลูกนั้นนะเอาหลุดขึ้นไปซาก้าเปิดเข้าไปแล้วมาร์ตี้ซ้ำเข้าไปแต่มันเหลื่อมนิดนึงอ่าลูกนั้นก็ไม่ได้ประตูไปก็ถือว่านะแอบไม่ได้ไปก็ไม่เป็นไรนะครับซูบิเมนดี้มันโดนช่วงใบเหลืองในช่วงท้ายครึ่งแรกก็เลยทำให้แมตช์หน้าไปเยือนสลาเวียปรากก็ไม่เท่าไหร่หรอก ล้างใบเหลืองไปเนาะเนาะเนาะล้างใบเหลืองไปเพราะว่ารู้สึกหมดจากสลาเวียปรากเราจะต้องกลับบ้านมาเจอบาเยิร์นหรือเปล่านี่แหละสำคัญเพราะนั้นแมตช์สลาเวียปรากก็เป็น ไม่รู้ผมว่าล้างใบเหลืองนะภาษาบอลเขาเรียกล้างใบเหลืองไม่รู้เจตนาไม่เจตนาแต่ว่าล้างก็ดี <laughs> ล้างก็ดีไม่เป็นไรนะครับเพราะฉะนั้นครึ่งแรกเนี่ยเรามีโอกาสยิงค่อนข้างเยอะนะครับเพียงแต่ว่าตรงกรอบประมาณแค่สองครั้งเองยิงไปประมาณ แปดเก้า ครั้งนะแล้วก็เปอร์เซ็นต์การครองบอลเนี่ยก็ค่อนข้างที่สูสีนะครับเราไม่ได้แบบขึงเกมเขาฝ่ายเดียวนะอ่าเปอร์เซ็นต์การครองบอลน่ะ พอๆกันเลยอ่ะนะครับการจ่ายบอลของเราประมาณสองร้อยกว่าครั้งของเขาประมาณหนึ่งร้อยหกสิบกว่าครั้งถือว่าครึ่งแรกเป็นอะไรที่สูสีแล้วก็ตัวแอตมาดริดเขาก็วางแผนมาดีนะครับพอเริ่มครึ่งหลังโอ้โห ใจหาย ยังไม่ทันอะไรเลยยังจัดแก้วน้ำแก้วกาแฟกาแฟยังไม่เสร็จเลย พี่แกเอาเลสหลุดไปหันจังหวะนั้นมันหันจังหวะมาดูพอดีเฮ้ยโอ้โหพี่แกยิง บอลมันช่วงนั้นนั้นมีกองหลังเราอยู่สองสามคนด้วยแต่ปล่อยให้อัลวาเรสยิงได้เหมือนกับช่วงต้นนะนะมันกำลังแบบ กำลังสมาธิอยู่อะ ไอ้ช่วงตอนที่จบครึ่งแรกแล้วผมก็เดินไปทำนู่นทำนี่ใช่ไหมผมยังคิดเลยเอ๊ะ จะเอาทางซ้ายออกไหมทางซ้ายตื้อๆนะคิดนะคิดนะเอ๊ะจะเปลี่ยนเอาคาราฟิลลี่ลงไปแทนไอ้เจ้าน้องไม้เปล่าเอาเจ้าซาลงไหมคิดนะคิดแบบขนาดนั้นนะแต่ก็อีกใจนะคิด สไตล์พิต้าคงยังไม่ว่ะมันไม่ได้ยังไม่ได้ยังไม่ได้เพียงพล้ำอะไรเท่าไหร่นะอ่าไม่ได้บอลก็ยังเสมอกันอยู่อาจจะให้โอกาสลงต่อนะก็ยังคิดนะแม้พอเปิดมาแป๊บเดียวโอ้โห ไอ้เจ้าอัลวาเรสแม่งยิงลูกนั้นฮุก ต่ำกว่านิดเดียวแม่งเสียบนะถ้าเผื่อบอลเข้าเนี่ยผมว่าสถานการณ์เปลี่ยน สถานการณ์เปลี่ยนเพราะว่าเขารอแบบเนี้ย ทางแอตมาดริดก็จะรอการต่อบอลที่พลาดของเราการเผลอการฉวยจังหวะเล่นเร็วอะไรประมาณเนี้ยนะครับเพียงแต่ว่าพอไม่ได้ทีนี้ก็ทีนี้แหละ ก็เป็นทีของเราครับทีนี้แหละเป็นชุดเลยนะทั้งซูบิมดี้เปิดให้โยเกเรสหลุดเข้าไปยิงติดนะแล้วก็ในนาทีที่ห้าสิบหกอย่างที่บอกห้าสิบหกต่อห้าสิบเจ็ดครับมาร์ตี้เนี่ยสามารถที่จะลากเลื้อยแล้วก็แล้วก็เรียกฟาวได้ พอเรียกฟาวได้ทีนี้แหละครับ พี่ข้าวเด็กไลท์ทำหน้าที่เตะคอนเตะฟรีคิกจากฝั่ง ซ้าย จากฝั่งซ้ายของตัวเองก็ต้องเตะด้วยเท้าขวานะ บอกแล้ว อย่าเสียฟรีคิกหรืออย่าเสีย corner ให้กับ Arsenal ชั่วโมงนี้ <laughs> อย่าเลยผมว่ากุนซือเขาก็กำชับนะ แล้วก็แอตมาดริด ต้องบอกตามตรงนะ เขาเสีย corner ให้กับเราเมื่อไหร่เสียฟรีคิกให้กับเราเมื่อไหร่ผมว่ากองหลังกับกองกลางเขาจัดระเบียบได้ไม่ดี จัดระเบียบได้ไม่ดี คือไม่รู้จะคุมใครไม่รู้จะเอายังไงอะเลิกลักเลิกลากกันหมดไอ้คนที่ควรจะต้องคุมก็ไม่มาคุมนะครับพี่ข้าวเปิดโค้งเข้าไปแล้วก็กลายเป็น <laughs> มากันเยสครับมงตุ้งเข้าไปแบบ ปลดล็อกทุกอย่างหนึ่งประตูต่อศูนย์โอ้โห มาดูภาพช้านะพวกเราเนี่ยโผล่ขึ้นไปประมาณ สี่ห้า คนแล้วก็ สี่ห้า คนนั้น ไม่ออฟไซด์สักคนเลยคือรักษาลายดี อาจจะเป็นเรารักษาลายดีหรือตัวกองหลังของแอตมาดริดเช็คลายไม่ดีตรงนี้มันก็ต้อง คือผมว่าผมว่าเป็นอย่างหลัง คือเขาพะวงไม่รู้จะเล่นไงไม่รู้จะจับใครไม่รู้จะไงเจอฟรีคิกแล้วขึ้นชื่อลือชาอยู่แล้วใช่ไหมผมว่าพวกเขาโอ้โหแม่งเฮ้ยเจอฟรีคิกก็ต้องระวังเว้ยเฮ้ยช่วยกันดูหน่อยหน้างานเนี่ยไปสั่งกันหน้างานเนี่ยแต่ของเราเนี่ยมันเตรียมตัวมาจากบ้านแล้ว เล่นยังไงจะใส่ยังไงพุ่งไปตรงไหนใครไปอยู่ตรงไหน มันก็เลยสำเร็จผลนะก็เลยบอลเข้าหัวมันก็เยอะปลดล็อกเลยนะครับน่แต่ว่าหลังจากที่ เราได้ประตูปั๊บหนึ่งเนี่ยแอตมาดริดหืออือเลยนะ ย้อนกลับมาแค่นาทีเดียวครับเอาตัวของซิลเวเน่ยิงนะยิงมีโอกาสยิงแต่ว่าโดนมากันเยสครับ มากันเยสหลังจากที่ยิงได้เสร็จปุ๊บวิ่งกลับมาบล็อก มาบล็อกลูกยิงของอ่าตัวของอ่าซิลเวเน่ผู้ลูกอ่ะโอ้โหแล้วก็ทำท่าสะใจอ่ะ เออมันเก่งไหมเออผมว่าสุดยอดนะเพราะว่าตัวเองเพิ่งยิงประตูเสร็จปั๊บเนี่ย วิ่งลงมาช่วยบล็อกช่วยบล็อกการยิงของคู่ต่อสู้อ่ะโอ้โห ผมว่าเด็ดนะนะครับหลังจากนั้นครับเรามีโอกาสได้ลูกที่สามมาลูกนี้ต้องชมเจ้าไมล์ลุยส์สกิลลี่ ไมล์ไม่รู้ไปกินอะไรมาที่ไหนนะ ได้บอลตรงกลางสนามครับ ลากตะลุยโอ้ใครเข้าไปดูลูกนี้ผมว่าโคตรสุดเลยลากตะลุย แบบไม่สนใจใครแอตมาดริดก็เอาไม่อยู่ สามสี่ คนจะฟาวก็ไม่ฟาวก็ไม่กล้านะไมล์บอกไม่ฟาวกูไป <laughs> ไปเรื่อยแล้ววิ่งมาจนจนถึงกรอบเขตโทษครับก่อนเปิดทางซ้ายไปให้กับกราเบียนมาเตลี่ซึ่งวิ่งเข้ามาแล้วก็ แปรปั่นด้วยขวา ข้างเท้าด้านในลูกเก่งเลยครับบอลปึ้งวิ่งเข้าไป โดนปัดนิดนึงนะแล้วก็บอลเสียบเข้าเสาสองเป็นลูก สองศูนย์ โอ้โห มาร์ตี้นี่สะใจมากไงไอ้บายลุยสกี้ก็พี่พี่พี่น้องเข้ามาช่วยแสดงความยินดีนะแบบลูกนี้แม่ง แม่ง พวกนั้นแม่งจ่ายสวยแอสซิสสวยอ่ะแล้วเป็นการจ่ายแบบที่ใช้พละพลังตัวเองใช้ความสามารถตัวเองลากเลี้ยงขึ้นมาคนเดียวนะเออนำ สองศูนย์ ครับลูกเนี้ยกล้องจับไปที่พิต้ากับกาเบรียลไฮเซ่ จังหวะที่มาเรสเกอรี่เนี่ยเลี้ยงบอลไปตรงกลางสนามเนี่ย กาเบรียลไฮเซ่นะโค้ชของเรามาจับมือกับพิต้าอยู่ แล้วก็ทั้งคู่คงเกรงไงจับมือ เหนียวกันดูแล้วก็ลุ้นไปด้วย <laughs> โคตรขำเลยลุ้นไปด้วยพอมาร์ตี้ยิงได้วุฒกอดกัน กอดกันคือจังหวะนั้นไปยืนอยู่คู่กันพอดีไงนะยืนอยู่คงไปคุยอะไรคู่กันเรื่องเผลอแบบอารมณ์อะอารมณ์ร่วมมาจับมือกันแน่นเลยเว้ยเออนะจับมือกันเสร็จปุ๊บพอยิงได้ก็ดีใจกันใหญ่นะครับไปดูภาพช้าไปดูภาพรีเพลย์ผมขำๆนะนะมันมีส่วนอารมณ์ร่วมไงนั้นเท้านำสามศูนย์เสร็จแป๊บเดียวฮะหกสิบสาม หกสิบหกมาอีกฮะ ต่อบอลไปเรื่อยนะทั้งตัวมาร์ตี้มาถึงเอลเซ่ก่อนที่ตัวของมาร์ตี้ลี่เปิดให้ ตัวเยอเคเลสนะเยอเคเลสก็คุกคิกคุกคิกเล็กน้อยยิงแต่มันบอลบอลมันไปไปปั๊มกันน่ะปั๊มแบบคู่ต่อสู้ของกองหลังอะแล้วบอลมันก็ไหลเข้าประตูไปแบบนิ่มๆนิ่มๆโอ้โหเยอเคเลสก็เป็นเป็นโกของเขาอะก็ทำท่าดีใจนะลูกนั้นนะครับก็นำไป สามศูนย์ พอ สามศูนย์ เนี่ยโอ้โหสบายใจ ทีนี้มา สามศูนย์ ไม่พอฮะช่วงนั้นสิบนาทีสามลูกพอหลังจากนั้นที่เจ็ดสิบครับได้ลูก corner บอกแล้วอย่าเสีย corner ให้กับ Arsenal อย่าเสีย corner ให้กับ Arsenal ครับ พอคุณเสีย corner ให้ Arsenal ปุ๊บเท่ากับคุณเนี่ย เอาคอไปพาดเขียงนี่ <laughs> เหมือนเสียจุดโทษนะครับปิคาวเดแคไลเปิดเข้ามา มากันเยสครับโผล่มาจากไหนไม่รู้มาที่เสาสองก่อนมงเช็ดกลับมาที่เสาหนึ่งฮะ Victor เยโกเรสครับวัน มันเป็นวันของเขาอะเอาหน้าขาเนี่ยต้นขาขวากระแทกเข้าประตูไปเป็นลูกที่สองของเขาเป็นลูกที่สี่ของเราครับปิดกล่อง สี่ศูนย์ เลยแค่นี้โอ้โหจบแล้ว <laughs> จบแล้วไม่มีอะไรมามามาเปลี่ยนอะไรได้แล้วครับเพราะตอนนั้นจังหวะแบบ มันเข้าทางเราหมดนะต้องบอกว่าเข้าทางเราหมดหลังจากนั้นเราก็เปลี่ยนตัวครับเปลี่ยนเอาทั้งมอสเกล่าลงมาอีทาเวเนลี่ลงมาคริสเตียนนอกกาดลงมานะครับก็หลายคนลงมาก็ถือว่าเป็นการปิดเกมพี่เสือเบนไว้นะลงมายืดเส้นยืดสายกันแล้วก็ให้พักริคาโดคาลาเฟรี่กับเลโดทอสาก็ได้พักกันนะจบเกม คือแอตมาดริดไม่เอาแล้วเงียบ ช่วงที่เรานำเขาหนึ่งศูนย์นะโอ้แล้วเขาเร่งอ่ะเขาเร่งโอ้ตอนนั้นเสียงเชียร์ของแอตมาดริดยังดังอยู่นะฮะ เหมือนกับว่าเขาเขาต้องการตีเสมอเสียงเชียร์เขายังดังอยู่แต่พอโดนสองโดนสามโดนสี่เงียบเลยฮะ เงียบเลยอยากจะกลับบ้านก็กลับไม่ได้ต้องรอกลับพร้อมกัน <laughs> โดนไปสี่ลูกนะก็ทำให้เราชนะไปครับสี่ประตูต่อศูนย์นะ มากันเยสนะครับมาร์ตี้เยอร์เกเลสเยอร์เกเลสโอ้โหยิงกันไปสี่สี่ลูกสามคน นะก็ทำให้ผลงานในรอบ group phase ของเรานะฮะ เฉพาะ group phase นะแข่งมานัดนี้เป็นนัดที่เก้านะครับนัดนี้ชนะที่เก้าเราชนะในรอบ group phase รวดเลยนะฮะ แข่งที่บ้านเราเราเก็บหมด เก้านัด และสำคัญคืออะไรนะครับ ในเก้านัดนั้นเราไม่เสียประตูเลยแม้แต่นัดเดียว เอาดิรอบ group phase ตั้งแต่ปีที่แล้วอ่ะนะครับเราชนะ พี เอส วี ไอโอเฟน สี่ศูนย์ ครับชนะเซบีย่า สองศูนย์ ชนะล้อง หกศูนย์ นะชนะ เป เอส เช แมตช์แรกนะ หกศูนย์ อ่า สองศูนย์ ชนะชัคตาโดเนต หนึ่งศูนย์ นะครับชนะโมนาโก สามศูนย์ ชนะเดนโมซาเกร็บ สามศูนย์ นะครับชนะโอลิมปิกอส สองศูนย์ แล้วก็ล่าสุดชนะแอตเลติโกมาดริดเฉพาะลูกรอบ group phase นะรอบสิบหกทีมรอบแปดทีมรอบรองไม่นับนะครับไม่นับนะเพราะว่าเราก็มีแพ้แพ้อ่า แพ้ปารีสนะแล้วก็ชนะเรอัลมาดริดอะไรประมาณนี้ พี เอส วี อะไรอะไรประมาณนี้นะครับเพราะฉะนั้น เราเล่นในรอบ group phase เนี่ยแบ่งกลุ่มของยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกตั้งแต่ฤดูกาลที่แล้วนัดนี้เป็นนัดที่เก้าชนะเก้านัดรวดเลยแล้วก็ยิงไปยี่สิบหกประตูนะโดยไม่เสียประตูเลยเท่ากับว่า ในซีรีส์นี้เราชนะติดต่อกันมาหกนัดแล้วนะ หกนัดแล้วนะแล้วก็ สี่ห้า นัดหลังสุดนี้ไม่เสียประตูเลยเพราะนะโอ้ตอนนี้เราค่อนข้างแข็งแกร่งเลยทีเดียวสำหรับ การแข่งขันในปีนี้ทั้ง พี แอล ทั้งตัวของ ยู ซี แอล ด้วย ดิโก้เซมเบเน่ให้สัมภาษณ์นะครับหลังเกมนะเขาบอกเลยว่า set piece เนี่ยมันเป็นส่วนสำคัญมาก ส่วนหนึ่งในฟุตบอลในเกมฟุตบอลนะครับและมันสามารถที่จะสร้างความแตกต่าง ในเรื่องผลการแข่งขันได้นะครับจากการที่แตกต่างกันเล็กๆน้อยๆแต่ถ้าคุณมี set piece ที่ดี มันจะสามารถเปลี่ยนความแตกต่างนั้นได้เลยนะครับนะ เราเองเรายอมรับนะครับว่า เราโชคไม่ดีในการป้องกันนะแล้วก็มันเกี่ยวกับความผิดพลาดด้วยครับพวกเขาใช้ประโยชน์จากความผิดพลาดของเราได้ดีมากๆพวกเขาคว้าโอกาสทองเอาไว้ได้นะครับมันคือความผิดพลาดส่วนตัวที่ส่งผลกับทีมนะการไม่ตามตัวประกบของคุณสำหรับ set piece สำหรับประตูที่สามเราทำได้แย่เหลือเกินนะครับสิ่งเหล่านี้คือรายละเอียดเล็กๆน้อยๆที่สามารถจะเปลี่ยนเกมให้เข้าทางอีกทีมได้เลยเขายอมรับว่าลูก set piece เนี่ยเป็นส่วนสำคัญในขณะที่บรรดากูรูหลายคนก้อนขอดว่าเราเก่งแต่ set piece กูไม่สน <laughs> จะ set piece จะ corner จะฟรีคิกเอาหมดนะชั่วโมงนี้ ถูกไหมอ้าววันนี้เราได้อีกสอง หนึ่งฟรีคิกหนึ่ง เอ่อหนึ่ง corner แล้วก็สองการเล่น open play ก็โอเคใช่ป่ะก็โอเคอ่ะพี่ต้อพี่พี่ต้าบอกว่าเราพยายามที่อยากให้ทุกคนมีส่วนร่วมกับเกมให้มากที่สุด นะครับผู้ข่าวถามถึงร่างทำไม drop คาราฟิโอลี่กับ drop ทอสซา พี่ต้าบอกว่าอยากให้เด็กๆทุกคนน่ะ ได้ลงมาสัมผัสเกมแบบเท่าๆเฉลี่ยกันนะส่งมอสเกล่าส่งคริสเตียนนอกาส่งอีธานนะฮะไอ้เจ้าดอมแบ็กแมนไปเตะชุดเล็กนะครับไปเตะชุดเล็กแล้วแพ้ไปยิงประตูได้ด้วยนะมีการหลายคนถามว่าแม็กอยู่ไหนแม็กยังคงต้องทำหน้าที่ต่อนะฮะเพราะทีมชุดเล็กเขายังต้องการอยู่โอเคก็ไม่เป็นไรเพราะว่าถ้าเผื่อไม่ได้ลงมามาอยู่ในสนามตอนนี้ก็เผลอๆอาจจะไม่ได้ลงด้วยอันนี้ก็ต้องเรียนตามตรงนะและการที่เราเปลี่ยนตัวกันแบบนี้ก็ค่อนข้างที่จะโอเคสำหรับ ให้ rotation ด้วยนะครับคนที่เล่นเต็มที่ก็เดี๋ยวคงมีโอกาสพักนะซูบีเมนดี้พิก้าตัวผมพิก้าเดกันไลท์และเอเซ่ก็ได้เปลี่ยนนะครับพวกนี้ก็คงได้พักฟื้นแล้วก็ตัวของโยเคเรสเองก็คงจะมีกำลังใจที่ดีขึ้นในการที่ยิงประตูได้นะครับ การสัมภาษณ์ในก่อนของ ซี บี เอส ก่อนที่จะจบ การถ่ายทอดนะ ตัวของเทลลี่เฮงลีนะที่ เป็น commentator อยู่เขาก็ใกล้สัมภาษณ์อ่าก็ถามวิกเตอร์โยเคเรสอ่ะ วิกเตอร์โยเคเรสบอกว่าบอกว่า อ่า ประตูอ่ะ ทุกประตูมันมีความหมายสำหรับผมมากในสีเสื้อนี้นะครับมันทำให้มีความรู้สึกดีมากๆและผมมีความเชื่อว่าเดี๋ยว ประตูนั้นจะมีเข้ามาอีกนะครับถือว่าเป็นเกียรติมากสำหรับผมที่ได้ลงเล่นให้กับ Arsenal นี่คือสิ่งบทที่สัมภาษณ์สั้นๆนะไม่ได้ยาวนะทีเรื่องลีก็เคย เคยมีมีอาการแบบ เล็กน้อยมีการแบบพูดถึงเล็กน้อยอ่ะพูดถึงรุ่นน้องอ่ะวันนั้นก็ต้องดูกันยาวๆนะคุณใส่สีเสื้อเบอร์สิบสี่ด้วยแล้วก็ ตอนนี้ยิงมาห้าเม็ดละถูกไหมยิงในทุกรายการมาห้าเม็ดละ จับจังหวะไปเรื่อยๆฮะ ขยันวิ่งเข้าหาบอลนะเดี๋ยวมันต้องเข้าทางคอยดูเหอะคอยดูเหอะผมไม่คงมั่นใจว่าวิกตอร์โยเคเรสนะ อาจจะไม่ได้บอกว่าจะต้องแบบยิงระเบิดจะเบ้อเป็นถึงขนาดดาวซัลโวซัลโวแต่ว่าผมว่าเขายิงได้เป็นกอบเป็นกำแน่นะสำหรับหมายเลขสิบสี่ของเรานะครับเพราะฉะนั้นก็ ฮะผลงานตอนนี้ถือว่าหรูหราเลยนะครับอยู่ในเส้นทางนำเป็นจ่าฝูงฟุตบอลพรีเมียร์ลีกครับแล้วก็การชนะครั้งนี้นะก็ทำให้ สถานการณ์ของยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกครับอ่ะสรุปผลการแข่งขันก่อนนะคู่ห้าทุ่มเมื่อคืนเตะกันดุนะ เมื่อคืนเตะกันแบบ เหมือนกับอัดอั้นแล้วนะ คู่แรกห้าทุ่มกับบาร์ซ่าถล่มโอลิมปิกอสไป หกหนึ่ง นะพี่น้องนะมีแต่ตัวไครัสกับตัวพาฟอสนะที่เหม่อเสมอกันศูนย์ศูนย์ลืมยิงกันฮะนอกนั้นครับโอ้โหไบเออร์ลิเวอร์คูเซ่นเล่นในบ้านแท้ๆถูกปารีสแซงต์แชร์แมงครับมายิงเจ็ดลูกนะ ยิงกันเจ็ดลูกนะชนะไปเจ็ดประตูต่อสองนะครับตัวของ เอฟ ซี โคเปนเฮเกนเล่นในบ้านก็ถูกดอร์ทมุนด์ถล่มไปสี่ประตูต่อสองครับนิวคาสเซิลคืนฟอร์มนะถล่มเบนฟิก้าทีมแกร่งไป สามศูนย์ นะครับ พี เอส วี ไอโฮเฟนครับโอ้โหถล่มนะครับโปลีนะ ถล่มแชมป์จากกาโชซีรีอานะฮะ หกสองโอ้แต่ว่านาโปลีถูกถูกไล่ออกเลยนะอ่าแต่ว่าโหไม่น่าเลยขนาดนี้นะทีมแกร่งจากอิตาลีนะพี เอส วี ไอโฮเฟนชนะ หกสอง ครับแล้วก็อินเตอร์มิลานบุกไปชนะยูเนียนแซงต์กลอยไป สี่ศูนย์ แล้วก็แมนซิตี้บุกไปชนะบิโอลี่ไป สองประตูต่อศูนย์ครับแล้วก็ Arsenal เราชนะ ในรายของแอตเลติโกมาดริดครับสี่ประตูต่อศูนย์ก็เลยทำให้สถานการณ์ตอนนี้ครับปารีสแซงต์แชร์แมงครับอินเตอร์มิลานและก็ Arsenal เป็นสามทีมที่ยังเก็บชัยชนะรวดเลยแล้วก็มี Arsenal กับอินเตอร์มิลานเท่านั้นครับที่ยังไม่เสียประตูเลยนะอินเตอร์ยิงไปเก้าของเรายิงไปแปดลูกยังไม่เสียประตูเลยอ่ะก็เดี๋ยวค่อยมาไล่เรียงกันนะครับสำหรับในค่ำคืนนี้ก็จะมีแอตเลติกคลับจะเจอกับคาราบักครับแล้วก็กาลาตาสลายจะเลยกับบอโดกิมและคู่ตีสองโอ้โหหลายคู่น่าสนใจนะครับมอนาโกเปิดบ้านจะเจอกับกุ๊กกุ๊กไก่เจี๊ยบๆนะที่เพิ่งแพ้คาบ้านมาแอตแลนตาจะเจอสลาเวียปาร์คครับสลาเวียปาร์คในแมตช์หน้าจะเจอ Arsenal นะบาเยิร์นมิวนิกเจอครับบรูคครับเชลซีเจออาแจ็คอัมสเตอร์ดัมไอน์ทรัคแฟรงก์เฟิร์ตครับเจอลิเวอร์พูลโอ้โหเดี๋ยวคืนนี้จะดูคู่นี้ <laughs> เอาใจเชียร์ลิเวอร์พูลหน่อยใจเชียร์ลิเวอร์พูลหน่อยละกันนะครับ <laughs> อย่าถึงขนาดที่จะต้องห้าแมตช์ติดเลยนะเอออย่าถึงขนาดนั้นเลยนะเพราะว่า <laughs> ละสัมนะฮะเจอแฟรงก์เฟิร์ตนะครับแล้วก็เรอัลมาดริดจะทำศึกใหญ่เจอจูเวนตุสโอ้โหคู่นี้ก็น่าสนุกครับแล้วก็สปอร์ติ้งลิสบอนเจอมาเซ่นะทีมของโอบาเมยองนะก็เดี๋ยวติดตามกันได้ในคืนนี้อีกครั้งหนึ่งละกันนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยมาไล่เรียงผลสรุปอีกครั้งหนึ่งสำหรับเบื้องลึกเบื้องหลังของแมตช์ในค่ำคืนที่ผ่านมานะครับโอ้แต่ก็ทำให้เรา ยืดอกนะยิ้มแบบมีความสุขและยิ้มต่อเนื่องไปฮะ มีความสุขไปแต่ละนัดนะเรายิ้มความสุขเรามีความมั่นใจแล้วก็ไม่ได้ไปหนักหัวใครใช่ป่ะเออใครจะว่าว่ากลางเกินผมว่าผมว่าแฟนบอล Arsenal ก็ไม่ได้กลางนะเราก็อยู่ในบ้านของเราอยู่ในอยู่ที่ของเราดีใจได้อยู่ในที่ของเราแต่คนอื่นชอบมาแขวะเรา <laughs> แปลกไหมอ่ะก็เดี๋ยวไล่เรียงกันแล้วกันนะครับสำหรับ วันพรุ่งนี้นะที่จะมาเก็บตกอีกครั้งหนึ่งแล้วเราก็ได้พักเนี่ยนะได้พักยาวอยู่นะครับได้พักยาวอยู่นะเตะเมื่อคืนนี้ได้พักพุธพฤหัสศุกร์เสาร์เลยเพราะว่าเดี๋ยวเราจะเตะอีกทีวันอาทิตย์ ถือว่าโปรแกรมค่อนข้างจะโอเคนะครับและที่สำคัญคือไม่ต้องเดินทางด้วยเราจะเปิดบ้านเจอคริสตัลพาเลซเดี๋ยวพรุ่งนี้มาเก็บตกกันอีกทีละกันนะครับอ่ะฝากไว้เช่นเดิมนะครับสำหรับมิสเลนะวิกแพ็คนะครับอันนี้เป็นรส sour cream รส sour cream หัวหอมนะครับมีความหอมมีความ มันกลมกล่อมแล้วก็เป็นแผ่นเรียบด้วยทานแล้วอร่อยอ่ะพอกัดเข้าไปปุ๊บความหอมมันขึ้นจมูกนะลิ้นละมุนเลยนะครับจะทานเปล่าๆหรือทานเป็นกับแกล้มกับเก๊กฮวยก็ได้ <laughs> นะเลเขามีหลายรสแหละนะครับเข้าได้นะฮะเลนะถ้าได้ยินถ้าได้เห็นก็เข้าได้นะฮะมันเป็นสปอนได้ <laughs> ไม่ขัดข้อง <laughs> ฝากด้วยแล้วกันในช่องสินค้าตะกร้าครับปุ่มซุปเปอร์ตรงซุปเปอร์แรงอะไรถ้าด้านใดสะดวกก็ส่งมาเป็นกำลังใจให้กับที้ฮวยครับไม่ขัดไม่ข้องใดทั้งสิ้นครับและก็สำคัญคือ เอ ไอ เอ ครับ Unity ครับยี่สิบเอ็ด ทีมงานคุณภาพครับที่พร้อมให้การดูแลทุกท่านในเรื่องของการรักษาพยาบาลโรคร้ายแรงนะเรื่องของประกันสุขภาพประกันอุบัติเหตุประกันอัคคีภัยประกันรถประกันบ้าน ครบวงจรนะครับประกันเดินทางด้วยนะครับอ่าสนใจทักกันมาครับหรืออยากจะมาร่วมงานร่วมทีมกันทำงาน เพื่อเป็นการหารายได้ด้วยนะครับ T O N T C R I B ครับภาษาอังกฤษต้นครับนะครับทักไลน์กันมานะแม่วันนี้มีความสุขยืดอกกันไปนะเดี๋ยวก็คืนนี้ตามลุ้นลิเวอร์พูลตั้งใจตั้งใจลุ้นลิเวอร์พูลจริง <laughs> ก็เจอกับแฟรงก์เฟิร์ตนะอ่ะก็เป็นกำลังใจให้ทุกท่านเลยแล้วกันนะครับวันนี้นะ ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความสุขครับเดินทางไปไหนด้วยความปลอดภัยทักฝากทักทายสบายดีพี่น้องสปลาวทุกท่านด้วยนะครับแล้วก็ส่งกำลังใจไปให้พี่น้องเจ้าที่ทหารและทหารพรานที่ปฏิบัติหน้าที่ตามสามจังหวัดชายแดนภาคใต้และชายแดนกัมพูชาครับขอให้ทุกท่านปลอดภัยจากภัยอันตรายทั้งปวงผู้ท่านสุดยอดอยู่แล้วครับ Arsenal ของเราก็สุดยอดนะอยู่ในเว ดีใจไป <laughs> สวัสดีครับ